การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอน เปลี่ยนจากการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ เป็นการจัดการเรียนการสอนหลายรูปแบบ เช่น การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ การจัดการเรียนการสอนแบบ on hand จัดส่งหนังสือ แบบเรียน แบบฝึกหัด หรือใบงานที่คุณครูผู้สอนจัดทำขึ้น ไปยังนักเรียนผ่านผู้ปกครอง การจัดการเรียนการสอนแบบ On School Line โดยใช้ช่องทางกลุ่มไลน์กลุ่ม Messenger ใน Facebook ของแต่ละห้องเรียน เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารระหว่างครูประจำชั้น ครูประจำวิชา กับผู้ปกครองและนักเรียน รวมถึงใช้เป็นช่องทางในการมอบหมายงานหรือการส่งการบ้าน ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้พิจารณาการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน สภาพแวดล้อม ทรัพยากรที่เอื้ออำนวย และสอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อ เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ในปัจจุบัน รวมทั้งบูรณาการการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีทักษะในการดำรงชีวิต ในการทำงานร่วมกับครอบครัวและผู้อื่น ตัวอย่างเช่น ช่วยงานบ้านในครอบครัว ช่วยงานเกษตรกรรม ตามกำลังและความเหมาะสมตามวัยของนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร ได้มีการประชุม สรุปผล ประเมินผล ปัญหาและอุปสรรค แนวทางการแก้ไข เพื่อที่จะพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อผู้เรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ต่อไป ขอบพระคุณครับ